โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางครับอยู่กับพี่เจตคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้พี่เจตจะตอบให้ทุกข้อความนะครับแล้วก็อย่าลืมไลน์แอดของเรา VIP KLN ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์คลิปนี้3คู่จัดไปครับฟุตบอลลีกของนอร์เวย์นะครับเวลา 5 ทุ่มลีลล์สตรอมทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับโรเซนบอร์กอันดับ 6 ลีลล์สตรอม 24 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอทรอมโซมา 2-2 นะครับกองหน้าเป็นอีเฟนยี่แมทธิวครับนักเตะไนจีเรียเล่นกับอารอนฟิยอนสันเจอกับโรเซนบอร์กอดีตยักษ์ใหญ่ครับแต่ช่วงหลังตกจริงๆนะครับมี 14 แต้มเกมล่าสุดบุกถล่มวาเลเรนกามา 4-0 นะครับมีเซฟานโนเวคเคียครับนารุกสวีเดนวิกเตอร์เยนเซนนักเตะเดนมาร์กกองหน้าเป็นโอเลชีเตอร์นะครับที่ซัด 2 ประตูนัดที่แล้วครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยลีลล์สตรอมถล่มทั้ง 2 เกมนะครับเกมในบ้าน 2-0 เกมเยือนก็บุกชนะ 3-1 แฮนดิแคปเปิดมายังให้ลีลล์สตรอมเป็นต่อนะครับจะว่าไปโรเซนบอร์กเนี่ยอันดับฤดูกาลที่แล้วก็เป็นรองลีลล์สตรอมด้วยซ้ำไปนะครับลีลล์สตรอมฤดูกาลนี้ 10 นัดผลงานสุดยอดจริงๆนะครับชนะ 7 เสมอ 3 ไม่แพ้ใครผมว่าเกมนี้เล่นในบ้านแฮนดิแคปเป็นต่อเล็กน้อยยังน่ากัดฟันเชียร์นะครับแย่สุดคือเสมอลุ้นถึงเบียดชนะกินเต็มคู่นี้เชียร์ลีลล์สตรอมครับอีกคู่หนึ่ง5 ทุ่มเหมือนกันนะครับออสอันดับ 9 จะเปิดบ้านเจอกับโมรองจ่าฝูงออสเนี่ย 12 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะฮัมคาม 2-1 นะครับมิลานเจฟโทวิชนักเตะเซอร์เบียเล่นกับคอราดวิลเลมครับในขณะที่โม 22 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะแชมป์เก่าโบโดกริมมา 3-1 ครับมีดาวิดโฟฟาน่านักเตะไอวอรี่โคสต์นะครับเล่นกับแมกนุสวอฟครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันโมเอาชนะไปกับครับเกมเยือนบุกชนะ 3-1 ในบ้านถล่ม 3-0 นะครับสถานการณ์ของโมเนี่ยตามหลังลีลล์สตรอม 2 แต้มครับแฮนดิแคปเปิดมาให้โมบุกมาต่อผมว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยครับโมเกรดชื่อชั้นดีกว่าเยอะนะครับเกมนี้มาเยือนก็จริงแต่จะถึงบุกชนะเชียร์บอลต่ออย่างโมครับปิดท้ายที่เวลา 01:00 นอีกคู่หนึ่งนะครับอาเลซุนอันดับ 5 จะเปิดบ้านเจอกับวาเลเรนกาอันดับ 11 อาเลซุนเนี่ย 15 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอเฮาเกซุนมา 2-2 นะครับคริสโตเฟอร์บาเมนกับซิกาดเฮาเกนยืนเป็นกองหน้าครับในขณะที่วาเลเรนกามี 10 คะแนนครับเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านกับโรเซนบอร์กบาเละ 0-4 โอดินโฮมกับวีด้าคาเทนสันยืนคู่กองหน้านะครับเอาง่ายๆฮาเกซุนทีมเจ้าถิ่นเนี่ยอาเลซุนเนี่ยเป็นทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้อาเลซุนเจ้าถิ่นเป็นต่อเหตุผลว่าเล่นในบ้านแต่ว่าผมบอกเลยครับเกรดบอลวาเลเรกาไม่เป็นรองครับยิ่งนัดที่แล้วแพ้เละมาเกมนี้เจอน้องใหม่น่าจะเน้นนะครับเชียร์บอลรองอย่างวาเลเรนกาจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยไม่ 1 ก็ 3 แต้มสรุป 3 ทีมครับชอบลีลล์สตรอมโมและวาเลเรนกานะครับคอมเมนต์คุยกันได้ขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย